เพจแม่ประนอมโดนท้วงคำผิดตอบกลับสุดแซ่บงานนี้มีสะดุ้ง เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาทำเอาโลกออนไลน์นั้นแชร์กันสนั่นเลยทีเดียวสำหรับกรณีในเพจของแม่ประนอม ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มไก่ยี่ห้อดัง ที่มีเพจ Facebook เป็นเอกลักษณ์และมีการโปรโมทสินค้าอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด แต่ล่าสุดก็ได้สร้างความฮือฮากันหนักมาก เมื่อได้มีลูกเพจรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ติติง ในเรื่องของการใช้คำผิดของแม่ประนอม ในเรื่องของคำว่าแซบโดยได้คอมเมนต์ระบุว่าแซบไม่มีไม้เอกนะคะ ต่อมาหลังจากแอดมินเพจแม่ประนอมได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวจึงรีบตอบกลับทันทีว่าแม่อยากให้หนูได้รู้จักกับ2สิ่งนี้นะจ๊ะ 1. พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 2. วิตามิน B พร้อมกับได้แนบรูปความหมายของคำว่าแซบที่มีไม้เอก เป็นคำถิ่นของภาคอีสานที่แปลว่าอร่อยนั่นเอง งานนี้ทำเอาผู้คนมากมายนั้นให้ความสนใจกับเรื่องราวนี้ไม่น้อยกันเลยทีเดียว